ตัวไปทำงานกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ทำงานบ่ายก็เลยมีเวลามาถ่ายวิดีโอ แล้วก็อยากจะมาเมาท์มอยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะทุกคนใหม่ก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะนะคะ เวลาไปทำงานก็เน้นบำรุงเอาคือใหม่เห็นวิดีโอเยอะมากนะคะทำไมคนไทยในออสเตรเลียถึงเลือกที่จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันใหม่ก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะเคยสับสนกับชีวิตมากใหม่คิดว่าค่าครองชีพที่นี่นะคะ มันสูงขึ้นเรื่อยๆ และค่าเช่าบ้านค่ากินนะคะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วซึ่งบางคนที่มาเรียนที่นี่นะเขาส่งตัวเองเรียนค่าเช่าบ้านค่ากินค่าเรียนนะคะ ก็คือบางคนติดลบนะหรือว่าไม่มีเงินเก็บ ซึ่งบางคนก็คิดว่ามันไม่คุ้มที่จะอยู่ที่นี่เนาะนี่หมายพูดถึงคนที่ไม่มีที่บ้าน support นะคะ ชีวิตมันก็จะวนไปนะคะ ก็คือจ่ายค่าเทอมทำงานกลับบ้านนะสิ่งที่หมายอยากแนะนำเลยนะ คนที่อยากมาอยู่ออสเตรเลียก็คือให้ plan มาดีๆนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายนิดนึงหมายรู้นะคะว่าเป้าหมายบางทีมันหายากนะ แต่ว่าคือเราจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนหมายเอาตรงหมายก็เสียเวลาไปนานเหมือนกันนะด้วยความที่หมายไม่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็อยู่ไปวันๆนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ